คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเรานะครับคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสี่นะครับอยากถูกหวยดูตรงนี้นะครับ โดยหลวงชิงชัยนะครับ บนนะครับ บนให้หลักห้า หลักสาม หลักห้าหลักสามนะครับ ข้อมูลบนนะครับ ให้มานะครับ สามหนึ่ง สามสอง สามแปด ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าแปดเน้นนะครับเน้นสามสองนะครับสองตัวบนนะครับสามตัวให้มานะครับเก้าสามหนึ่ง เจ็ดสามสอง สี่ห้าสองนะครับ เน้นนะครับสองสี่แปด สองสี่แปดนะครับ ข้อมูลล่างนะครับให้มานะครับเด่นสองวิ่งสองลูดสองเลยนะครับ สองศูนย์ สองสี่ สองเจ็ด สี่ศูนย์ สี่สี่ สี่เจ็ด สามสี่ แปดสี่ แปดเจ็ดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หลวงชิงชัยนะครับอยากถูกหวยดูตรงนี้นะครับนำไปลุ้นไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม ไปตามกันต่อเลยนะครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสี่นะครับ ดาบเหล็กทิศทาง ดวงดาวนะครับ ให้มานะครับ หลักร้อยนะครับให้หลักสอง หลักสิบให้หลักแปด หลักหน่วยให้หลักเก้านะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ สองแปดเก้า สองแปดเก้า สองแปดเก้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ดวงดาวบอกโชคลาภนะครับดาบเหล็กทิศทางดวงดาวนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชมหนึ่งกรกฎาคมหกสี่นี้นะครับ เป็นแนวทางรัฐบาลนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับอาจารย์เก้าสำนักนะครับ อาจารย์เก้าสำนักนะครับให้หลักหนึ่ง หลักศูนย์หลักห้าหลักสี่หลักสามนะครับ เด่นสามนะครับรองห้านะครับ สามตัวให้มานะครับสามห้าสี่ หกสามสี่ เก้าห้าสี่ สองตัวนะครับสามหนึ่ง สามสี่ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเจ็ดนะครับ หลักร้อยนะครับ ให้หลักสามหลักสิบนะครับให้หลักห้า หลักหน่วยให้หลักแปดนะครับสามห้าสอง สองตัวนะครับสองเก้า สองเก้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณ สุดท้ายท้ายสุดฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ติดตามเลขเด็ดได้ทุกวันนะครับ โชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวยนะครับกราบสวัสดีครับ